สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับมาอัปเดตข่าวสารทีมรักเราในรอบวันกันครับไปเริ่มกันที่ข่าวของมาร์กูกูเรย่าครับล่าสุดโรมาโน่แกออกมา confirm เลยครับว่าเรือใบเราเตรียมยื่นข้อเสนอให้กับไบรตันเพื่อคว้าตัวมาร์กูกูเรย่าหลังจากที่มีข่าวมานานครับแต่เนี่ยคือข้อเสนอครั้งแรกที่เราจะยื่นเข้าไปนะและในวันถัดไปก็ซึ่งเป็นวันนี้แหละเพราะโรมาโน่แกทวิตไว้เมื่อวานครับจะมีการเจรจาในขั้นตอนต่อไปละโดยโรมาโน่แกเสริมว่ากูกูเรย่าเนี่ยยังเป็นเป้าหมายสูงสุดเลยของเรือใบในฐานะแบ็กซ้ายครับและก็เป๊ป กวาดิโอล่าเนี่ยต้องการเขาแบบจริงจังเลยแล้วก็หวังว่าจะคว้าตัวให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ ส่วนอีกเรื่องครับก็เป็นเรื่องการย้ายออกของนักเตะแหละล่าสุดก็มีผู้สื่อข่าวที่เชื่อถือได้นั่นแหละครับรายงานว่าอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อตัวกาเบรียล เชซุสละด้วยเงิน 30 ล้านปอนด์ครับแต่เรือใบสีฟ้าเราก็ปฏิเสธไปแล้วครับและแจ้งให้ทางอาร์เซนอลทราบว่ามันต้องมีราคาที่สูงกว่านี้ผู้สื่อข่าวคนนี้ครับบอกว่าแม้ว่าจะมีทั้งสเปอร์เชลซีรวมไปถึงเรอัลมาดริดด้วยแต่ทีมที่เป็นตัวเต็งจะได้เชซุสไปร่วมทีมก็ยังคงเป็นอาร์เซนอลอยู่ครับโดยนักข่าวรายนี้เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดอาร์เซนอลยื่นมา 50 ล้านเนี่ยทุกอย่างจบเลยแต่ถึงยังไงเนี่ยก็ยังมองว่าอาร์เซนอลไม่น่าจะจ่ายค่าตัว 50 ล้านปอนด์ได้ครับอาจจะต้องมีการใส่ add-on เข้าไปหรืออาจจะเป็นผ่อนจ่ายก็ได้ยังไงต้องรอดูอีกทีนึงครับว่าบทสรุประหว่างกาเบรียล เชซุสกับอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นยังไงแต่คิดว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะเชซุสน่าจะไปอาร์เซนอลครับและนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับใครอยากเชียร์ฟุตบอลให้สนุกมากยิ่งขึ้น LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ